ยาป้อนกล้วยค่ะ
แต่ก็ ปีไม่ได้ใช้แล้วน่ะ
กินยังแซ่บเลยครับ
ขอพ่อขอพ่อพ่อครับ ขออีกหน่อยครับ คุณหมอจำกัดนะคะจำกัดการ อ่านกินกล้วยคุณแม่ได้ไปแล้วเครือหนึ่งโอ้ หมดเลย หายหมดเลยเมื่อกี้เครือหนึ่ง
นี่อะไร
อิ่มไม่อิ่มมันต้องพอนะคะ ช่วงเช้านี้ สี่หวี สี่หวีนี่อิ่มไม่อิ่มก็ต้องพอค่ะ อะกอดดิกอดดิใครกอดไหม
เด็กกับอีผม
ให้กอดเลยนะ
ติ
หนูไม่ให้พ่อกอดเลยเหรอลูก
ตัว จะได้เหยียบกันแล้วเนี่ย
อิ่มไหม
โลนี
อิ่มไหมลูกอิ่มไหม
โลนีลน
อิ่มไหมครับ
ขึ้นได้แล้ว
ไม่อิ่มไม่อิ่ม น่าสงสารค่ะ กินไม่อิ่ม <laughs> เพราะว่าทุกวันเนี่ยโอ้โห ตอนเช้านี่ก็หมดไปหลายสิบหวีค่ะ แล้วก็ตอนเย็นอีกหลายสิบหวีเลย
กินน้ำ
อันนี้ต้องจำกัดกินวันละ8หวี เลยทำให้ลูกชายเราแบบ แหน่น่าจะมาอะไรใกล้แม่เยอะ แล้วแม่ก็ถูกลูกลงหรอก ยืนตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา ไปตรงนู้น นู่นไปเล่นกับอาน้อยไป ตา
มันไม่กล้าเราจะตาน่ะ
ตาไม่กล้าหรอก
มันเตะขาหลานแน่แน่เลย นะ
ตา
น้องกล้าเล่นไหม
ตา สีตา ไปลูกหุ่น ไปลูกจัดการลูก
อาจารย์คิดผมจะรักแม่กับพี่ฟอร์ม
อ่า
แล้วขี่ยังไงไหม
ไม่ห้ามไม่ห้าม
คันเนี่ย มันขี่ได้อยู่นะ แดก ปั่นไม่ได้ ล้มเลย เจ็บเลยเจ็บ ดูน้ำเลย เปลี่ยนหมด
หิวหิว เดี๋ยวเอางานน้อยๆทิ่มขาแม่
เออเจ๊กี่บทดี
กินไม่อิ่มครับกินไม่อิ่ม
ดูว่าเคยดูเป็นที่จบอ่ะ
ตา นั่งลง
ดูว่ามันขี่ได้อยู่
นั่งลง
ผมจะนั่งกับแม่
ตานั่งลง
อ่ะผมต้องขุดก้อนดินเยอะเกิน
สีตานั่งลงก่อน
ผมสบายแล้ว
สีตานอนแล้วครับนั่งครับ สีตาพร้อมครับสีตาพร้อม
ติดดิน
ตาบอกว่าอยู่ในระยะนี้ระยะของความปลอดภัยนะคะ
อุ้ยกระดิ่ง เอ้ย อ่ะผมอยากกวนฉันไม่ มัน
เล่นหางแม่แล้ว
แม่ตาม โอ้ my god
หาเพื่อนครับหาเพื่อน สีตาอยู่ฝั่งนี้ เอาไม่เอานะเตะไม่เตะดีนะ นานแล้วนะ <laughs> นานแล้วนะที่ไม่ได้เตะขาหลัง เนี่ยค่ะบรรยากาศเช้าๆแดดเริ่มมาแล้ว
คนเดียว
คุณแม่เหรอ ไล่สีตา จะกินนมทั้งทีก็ลีลาลีลานะคะ ลูกชายเรา ข้างนั้นก็ไม่เอา หันไปอีกข้างหนึ่งก็ไม่เอา ไม่รู้จะกินข้างไหนแล้วเนี่ย แม่เราก็ตามใจนะคะ อยากได้ข้างไหนก็หันให้ แต่เหมือนจะยังไม่ถูกใจเขาเลย เผื่อจะได้ค่ะ กินจิ๊บด้วย ไม่กลัวอะไรนะคะ กลัวน้ำนมคุณแม่เราหมด ตอนนี้คืออยากให้ลูกชายเราอะกิน นมคุณแม่ไปนานๆเลย ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แม่นางก็เลยยังไม่ อยาก ทำโครงการอาหารช้างเหมือนเดิมอีก รอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่านี้ถึงแม่นางก็ถึงจะอยาก ทำโครงการเดิมเราอีกครั้งหนึ่งคือโครงการอาหารเพื่อน้องช้างนะคะ ไปซื้อ มันแก้ว มาให้บรรดาแม่ๆได้บำรุงน้ำนมกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด กระดิ่งกด Subscribe นะคะ ช่องพลายบุญหลาย จ่อยเราไว้ด้วยนะคะ ฝากอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยนะคะ ฝากเข้าไปกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลาย จ่อยเราเลยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกความรักความห่วงใยที่มีให้ น้องบุญหลายจ่อยและครอบครัวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ